สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับแปลงสุดท้ายครับของข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญครับพี่น้องครับ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องครับ โอ้นี่แต่เม็ดอ้อยต้อยครับ งามครับเขาครับ เพิ่นครับเกี่ยวคอร่วงยกโป้นะครับ มื้อนี้ยางตายออก <coughs> ฮ้อนบักคักพี่น้อง นี่ครับเหลืออีกน้อยหนึ่งแปลงหนึ่งครับ คาดว่าเป็นนี่ก็จะได้อยู่ประมาณ2 ตัน สูสีออกแดงพี่น้อง มื้อนี้ สู้ไปไข่ปันไดก็สู้ แต่จังไดเนาะเฮาลูกเกษตรกรชาวนา บ่เฮ็ดนาสิมีเฮ็ดหยังเนาะแม่นบ่พี่น้อง ไม่ทำนาจะให้ไปทำอะไรเพิ่นว่า ชาวนาก็ต้องทำนา ชาวนาก็ต้องทำนาพี่น้อง คุณขากว่าพี่น้องมีแต่เม็ดบักขนาดเลย น้อยหนึ่ง อีกไป พ่อ เขาแตกอยู่ลดเครื่องน้อยหนึ่ง แตกอยู่เบาลงอีก โอ้ยอย่าบุญว่าบุญเขาบุญน้ำพี่น้อง ฮ้อนปานใดเขาก็สู้ฮ้อนปานใดเขาก็ทนเด้ เฮ็ดจั่งใดเนาะมันเกิดมาเป็นชาวนา ใจมันมาทางนี้แหละก็สิเฮ็ดทันเด้อ อุ้ยสะอ่อนเม็ดเขาพี่น้อง แก่บักขนาดเลยพี่น้องนี่ เอาให้มันเต็มบ่ เอาครับ อาจจะอีกรถนึงก็จะเต็ม อุ้มพอดี อันนี้ไม่ได้3อุ้มเนาะ ไม่ได้3อุ้มอยู่นี่3อีกอุ้มนี่เป็น2 ตันพอดี